อง
คุณชนะ
อ้าว
โอ้ยอีกแล้ว สวัสดีค่ะพบกับต้องน้องพิยา วันนี้เราจะมาเล่นเกมแก้ววิเศษกัน เราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย
ปกติมันจะเป็นถ้วยสีสีที่พ่อเคยซื้อมาเมื่อก่อนไงจำได้ไหม
ทำได้
แต่มันสีมันหายไปแล้วเราก็เลย ใช้แบบบ้านๆเอาใช้แก้วบ้านเราแล้วก็ เอาสติกเกอร์ซื้อมาแปะ กติกาเป็นยังไงตองค่ะอธิบายสิ
นี่คือแบบแนวนอนนะคะ
อ่าเราต้องเรียงใช่ไหม
ใช่เรียงสี่สามสองหกหนึ่งห้านะคะ
อ่าขอบคุณดูด้วยลูกกติกาดูดูกติกานี่คือแนวนอน
นี่ กติกาใช่ไหม
อ่านี่คือแนวนอนนี่คือแนวนอนนะคุณ
คะ นอนแบบนี้ปึ๊บ
โอเคไหม
นี่คือแนวตั้งนะคะ
อ่าแนวตั้งเหมือนกันแนวตั้งเราก็ต้องเรียงถ้วยเป็นยังไงลูก
ถ้วยเป็นแบบตั้งตั้งแบบนี้เลยตั้งแบบพอแบบนี้เลยครับพอแบบนี้
ซ้อนกันถูกไหมป่ะคุณ โอเคไหมถ้าใครเสร็จก่อนทำยังไง
กดกระดิ่ง
อ่ากระดิ่งก็ได้หนึ่งคะแนนโอเคไหม อ่า
กดปึ้งปึ้ง มันจะเป็นลูกยิ้มเลยคะ
มีหกข้อหกคะแนน ใครชนะได้เยอะสุดเอาแฮมเบอร์เกอร์ไป
อ้ออ้อ
ใครแพ้ได้นี่คนละอันโอเคไหม
ครับ
อ่าเกมที่หนึ่งหนึ่งสองสาม
แนวตั้ง
แนวตั้ง
สามสองสาม สามสอง หกหกสี่ หก เอิมสี่อยู่ไหนวะเอิม หกสี่ สี่แล้วก็หนึ่งห้า เอิมสามสอง สามอยู่ไหน
เออไหนตัวซื้อถูกไหม
อีไง
อ่าอยู่ข้างบน
อีกแล้วครับนายอยู่ข้างๆ
หนึ่ง สี่ หก สองสามขอบคุณได้หนึ่งคะแนน
เย้
หนึ่งสอง สาม
แนวนอน สองสามอยู่ไหนวะ ทำไมมันยากจัง เราต้องเอาสี่เลยใช่ไหม อืม ห้า หนึ่ง หก สี่สาม เออ
สองสามห้า สองสามห้า
เฮ้
สี่หนึ่งหกผิดครับเรียนต่อ สองสาม อ่าตัวสิ อ่าสามอะไรลูก สามห้าหนึ่งหกสี่อะไรนี่
เหรอ
อะไรนี่ ไหน
โอ้โห
ต่อไปว่าคุณยังไม่จบยังไม่คะแนน
เออ
สองสาม
เออ
ห้า
สอง สาม
สี่ สองสามสี่ถูกแล้ว
พ่อไปแฮมเบอร์เกอร์ไปเลย
พ่อหนึ่งคะแน น
พ่อได้หนึ่งคะแนนพ่อได้กี่เมื่อกี้ข้างหลังจะมาดูข้างหลังโตข้างหลังเสร็จแล้วเอาแต่คุณเกิด
โอเค พร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยัง
เอาแบบโตไปเอาตั้งสามหนึ่ง
ไป
ห้าหกห้าหก อม สามหนึ่ง
อ่าตรวจสิ สอง สี่ หก ห้า
ป่วยอีกแล้วครับสองแก้วป่วยคุณจะคุณได้
หนึ่งสาม โอเคสำคัญคุณได้สองคะแนน
เย้ หนึ่งกับสองใช่ไหม
พอได้หนึ่งคะแนนสองตองได้ศูนย์คะแนนเร่งมือเลยสิพี่ตอง
เอ๊ะสัก
สาม
หนึ่งสาม หนึ่งสามว้า มา หกสี่ หกสี่สี่อยู่ไหนอะ
เร็ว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 จะเสร็จแล้วนะ
เร่งมือเร็ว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 
หนึ่งสามหกสี่ห้าสอง
คุณชนะ โวยอีกแล้ว
สามหนึ่งศูนย์ เริ่ม
อ๋อ สามเหรอ หนึ่ง เอิ่ม
สี่ห้า
ผิด
สี่ห้า เอาหยุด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 ยกมือขึ้น สอง หนึ่ง ห้า สี่ หกสาม ถูกต้อง
เย้
เป็นกี่คะแนนแล้ว เมื่อกี้สามอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่
หนึ่งเป็น เป็นสี่
สี่สี่หนึ่งศูนย์ เอาเร็ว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  สี่สามสอง
เอองงไปหมดแล้ว
สี่สามสอง
เออ
อ่าอ่าอ่าพี่ตองก่อนหยุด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  สี่สามสองหกหนึ่งห้าถูกต้อง
เอาให้พ่อคุณแพ้
อ่าก็คุณช้ากว่าก็ชนะแล้วไงลูกสี่
อีกแต้มเดียว
หนึ่งหนึ่ง อ่าจบแล้ว สี่หนึ่งหนึ่งนะโอเคไหมอ่ะคราวนี้เอาใหม่
โอ้
สิ ไหนลองนะลองอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ะ
โอ้ต้องดูตามเลขอ่ะ
ไม่ต้องดูตามเลขยังไงก็ได้ สอง เอามือจับหัวก่อนสิ ไป โอ้โห
แพ้อีกแล้วต้องเล็งที่สามตัวนี้ก็ฟักฟุกจบ
โอเค อ่ะ
ผ่า
ต่อไป
ต้องเล็งสามตัว
คุณได้สี่ หนึ่ง
สอง
โอเคมา ไอ้
เอาคนเริ่มก่อนจะได้อีก
โอเค เท่าไหร่
ต้องได้ก่อน่
สี หนึ่ง
สอง
ฮะ
ต้องได้สามแล้วนี่ถูก
โอเคสี่เป็นสามคะแนน อ่ะไป คุณเร็วคุณเร็วคุณเร็ว โอ้ยไม่ทันใครก่อน
ควร
พี่ตองก่อน
สอง อ้าวเสมอกันไง
สี่หนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็สี่
ห้าหนึ่งสี่สี่
โอเคเกมแรกพี่คุณเก่งนะเพราะเกมนี้พี่ตองเก่งไง
ไอ้กิ้วไป
ได้อันเดียวเลยได้อันเดียวโอเคไหมนะ
เลขอะไรอะ
เลขสามนี้
โอเคไปดูเลย
ดู อย่าเข้ามาใกล้นั่งดูเออ
ห้าอันนี้เหรอ โอ้ยมันไม่ได้เป็นเกมนะ
เดี๋ยวให้พ่อหยุดก่อนดูเฉยๆให้พ่อหยุดก่อนพ่อจะให้ถ่ายว่าไหนโอเคไหม
ครับ
โอเคพร้อมแล้ว
ใจเปิด
นี่นะอยู่นี่นะ
ครับ เนี่ย ก็มี อย่าเพิ่งอย่าเปิดดิควร
ฟังกติกาก่อนลูก
อ๋อ
พ่อจะสลับให้งงแล้วคุณดูอยู่เฉยๆแล้วพ่อจะพอพ่อเสร็จแล้วพ่อจะหยุด แล้วก็ให้ทายว่าอันไหนอยู่อันไหนโอเคไหม
อ๋อเขาเปิดให้ดูก่อนว่าอยู่แก้วไหน
เข้าใจไหม ตอนนี้อยู่ที่แก้วนี้โอเคไหมอันนี้ตอนนี้ที่แก้วนี้โอเคไหม
นะครับ
โอเคนะ
ห้ามเปิดนะ
ไปไป อะไรตัวอะไรน่ะ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
โอเค มีตัวอะไรไหม
โดนหลอก เมื่อกี้ผมเห็นอะไร เทา
โอเค
เทาเทาเหมือนตุ๊กแก
พ่อจะให้
เลือก
พอคุณเลือกก่อนเพราะคุณเป็นน้องโอเคไหม
ค่ะ
<laughs>
คนน้องเอาเหรอ
ก็เด็กไงมีโอกาสเลือกก่อนให้โอกาสเลือกก่อนโอเคไหม
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิครับ
อ่ะเลือก
เลิกเอาสิ
เอาไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชัวร์ไหมอันไหน
ชัวร์ มันชัวร์ดิ
อ่ากดไว้ กดจับไว้เอามือจับไว้เอาตอนไหน
หน่อย
อ่าจับไว้หนึ่งสองสาม ว้า <laughs> พี่ตองถูก
ต้องดูเองเมื่อกี้เมื่อกี้พ่อไปเลขสามใช่ไหมก็ปึ๊บก็ใส่เข้าไป
พี่ เอาเหรอ
แล้วพี่ตองก็เปิดแบบนี้พี่ตองก็ชนะ
เก่งเก่งมากสรุปว่าใครชนะ
พี่ตอง
โอเคให้พี่ตองเลือกก่อน
พ่อพ่ออย่าสลับนะคำเนี้ย
อ่าตาคุณเลือกอะไรลูกอะไรก็ได้เอา ของเล่นของของของกินเอาอะไร เก่งมาก
รางวัล
ได้เอาเปิดอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะโอเคโอ้โหเก่งมาก เอารางวัลไปเลยหนึ่งอัน
นี่เทป
โอเค
นี่แล้วก็ได้กันไปแล้วนะคะ
อ่า
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทำคลิปต่อไปนะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย
ใช่